วันนี้ป้าแย้มทำลาบปลานะครับทำกันเร็วๆนะครับหิวแล้วนะครับ ใส่กระเทียมเจียวกับน้ำมันนะครับ กระเทียมมาเจียวกับน้ำมันให้เหลืองนะครับ รอนะครับรอจนเหลืองสุกเหลืองนะครับ เสร็จใส่ปลาลงไปครับ ผัดนะครับ ผัดเสร็จเติมน้ำนิดหน่อยครับเติมน้ำปลาด้วย ใส่ชูรสลงไป ชูรสรสดีลงไปนะครับ คนๆให้มันสุกนะครับ เสร็จจากปลาสุกเราก็จะเติมพริกนะครับพักไว้สักหน่อยเติมพริกข้าวคั่วนะครับ น้ำมะนาวนะครับชูรสอีกนิดหน่อยน้ำปลา จะได้นัวๆนะครับ หอม คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จครับผม เมนูลาบปลาหอมๆอร่อยเลยนะครับ ฝากติดตามนะครับช่องป้าแย้มนะครับ